พี่อ้วน
ครับครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพี่อ้วนอ่าส ตั้งอยู่ข้างๆนี่คือสมุนไพรสกัดใช่ไหม
ใช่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 
เออสมุนไพรสกัด อ่าทานไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหม
ทานมาแล้วหนึ่งชุด
เออในให้ทานตัวไหน ทานทานตัวไหน
ทานตัวนี้กับตัวนี้
เออทานไปแล้วหนึ่งชุด
หนึ่งชุด
เออทานไปแล้วหนึ่งชุดเป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันรู้สึก ไม่เหมือนเดิมรู้สึกเมื่อไม่เมื่อยเหมือนเดิม
อ๋อแต่ก่อน
มันไม่เมื่อยแข็งแรงลุกขึ้นมันกำลังขากำลัง คือว่าทั้งตัวมันเบามันมันนอนหลับตื่นขึ้นมามันไม่ปวดเมื่อย
เออ
ออกแดดทำงาน ถากหญ้าถากอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมเมื่อย เมื่อยไม่เมื่อยแต่ก่อนมันเมื่อยเร็ว
มันไม่เมื่อย แต่ก่อนก่อนทานสมุนไพร
อ่า
สกัดชุดนี้คือ ทำอะไรก็เมื่อยเมื่อยง่าย
เมื่อยมันมัน มัน หอบหืดอะไรมันมันมันเป็นแน่นหน้าอกเวลาทำงานเหนื่อยๆแดดแดด
เออ
หายใจไม่ไม่สะดวก
เออ
อ่าก็ต้องทำสักสิบนาทีห้านาทีก็รีบเข้ามาอย่างนี้
อืม
อ่ามันเป็นอย่างนั้นไง
มีมีปัญหาอ่าความดันเบาหวานด้วยไหม
เรานั้นมาหวานเนี่ย
มีปัญหาตัวนี้ด้วย
เอ่อพวกหน้ามืดหน้าอะไรพวกนี้
เออปัญหาเบาหวานความดันด้วย
มันก็เออ
เออก่อนก่อน
มันเป็นมันมันเมื่อย
ก่อนทานสมุนไพรสกัดเออ
เมื่อยเร็ว เออ
ก็คือเมื่อยไวนะครับ
อืม
หลังทานไปชุดหนึ่งก็คือรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น รู้สึกยังไง
ทานไปชุดหนึ่งมันไม่ใช่กระปี้กระเป๋ามันหายเลยตอนนี้มันมันหายแล้วเนี่ย เมื่อยไม่เมื่อยได้ไปถากหญ้าสบายแต่แดดร้อนๆนี่ก็โอ้โห
เออ อื
เนี่ยตอนนี้ก็ตอนนี้ก็บ่ายสองนี่ไงมันแดดนี่
ม อ
ยังสืบายเลย
ม เออ
สบายตากแดด
เออสีหน้าสีตาก็แจ่มใสขึ้นนะ
เออตากแดด
แต่ก่อนแต่ก่อนก่อนทานอ่าอ่าสมุนไพรสกัดชุดเนี้ยก่อนหน้าเหลืองเดี๋ยวนี้หน้ามีเลือด
เออ จะลุก
แข็งแรง
จะลุกก็ต้องอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ย
อืม
เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ต้องแล้วเอาลุกขึ้นมาเลยไงแล้วก็ไปก็ไปเลย
เดี๋ยว เออหลังจากทานไปชุดหนึ่งอะนะ
เออ เออ มันก็ มาต่างกันตรงนี้ นอนหลับปั๊บตื่นขึ้นมา แต่ก่อนเยี่ยวหลายหนเดี๋ยวนี้ก็เยี่ยวแค่สองหน
โอ
บางทีหนเดีย้วแล้วก็สว่างอีกหนหนึ่งจบ
เออเออ
เอาเรื่องจริงอะเนี่ย
อืม แล้วอ่า
มันไม่มันไม่เยี่ยวไม่อะไรพวกนี้
แล้วสายตาเป็นไงรู้สึก
สายตาก็สว่างขึ้นไงเนี่ยเนี่ยเห็นมองเห็นไป แดดออกแต่ก่อนมันมันมัวมันลายมันตึ๊กตึ๊กตึ๊กไง
เออ
มันเป็นเหมือนอะไรแมง อะไรมันเป็นแมง มันแมงวิ่งผ่านนั่นมันมันอะไรเขาเรียกอะไร
อืมอืม
ลายตามัวลายตา
เออนี่สั่งมานี่ชุดที่สองเนาะ
อยู่ที่สอง
เออแต่ชุดแรกก็ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดสั่งไว้เผื่อไว้เพราะว่ายังเหลืออย่างนี้ประมาณสักสิบกว่าวันก็หมด
เออ เออขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่อ้วนนะ เออขอบคุณ
เออ